ได้มีโอกาสมาเจอกับแฟนๆ
อืม
ครับพี่
ครับ
ในสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพหรือว่าตามต่างจังหวัด
รุ้ ครับ อืม ครับผม
นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่ากิจกรรมที่ทาง Head and Shoulder หรือว่า P&G เนี่ยจัดให้กับเราเนี่ยมีเยอะมาก
ครับ
ครับผม
เอาง่ายๆว่ามีหลายแบบมาก
ครับ
มีตั้งแต่ไปแบบตามโรงเรียนต่างๆวันนี้เนี่ยก็
อ๋อ มาที่เมกะ
เปลี่ยนแนว
เออ
มาเป็นเรื่องของฟุตบอล
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าตอนแรกก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะ
ครับ ว่า
ว่าเขาจะสามารถ
เอาเมสซี่นะ
มีพรีเซนเตอร์เป็นนักฟุตบอลแบบนี้
โอ้โห
ใช
ครั่บมีใครรู้จักคนนี้ไหมครับ
รู้จักไหมฮะ
ครับอะไรนะฮะ
รู้จักไหมฮะ
เขาไม่ได้ชื่อเม็ดสีนะครับ
เขา
ผิดนะฮะไม่ใช่เมสซี่ฮะ
เมสซี่ครับเมสซี่
ไม่ใช่เม็ดสี เมสซี่ครับใช่ครับ
เมสซี่โอ้โห
เออ
ใครเคยดูฟุตบอลบ้างครับยกมือขึ้นหน่อยเลยครับ ไม่ใช่
ใครเคยดูบาซ่าบ้างบาซ่าฮะนี่แฟนคลับบาซ่า
หลายคนบอกว่าบาซ่ามันคืออะไรครับ
เออ
มันคือที่ท่องเที่ยวหรือเปล่า
ไม่ใช่
<laughs> ทีมฟุตบอล
ทีมฟุตบอล
มันคือบาร์เซโลนานะครับเป็นชื่อของสโมสรฟุตบอลแห่งหนึ่งนะครับใน
นี่ ครับ
ประเทศสเปนนะครับผม
นี่
เออ
พี่รุ้เคยไปสเปนป่ะฮะ
ไม่เคยครับ
นี่เป็นครั้งเฮ้ยพี่วุฒิได้ไปป่ะเดี๋ยวได้ไปป่ะ
เดี๋ยว อยากไปมาก
อยากไปใช่ไหม
ใช่ครับผมรอแฟนๆนะครับช่วยกันออกตังค์คนละนิดคนละหน่อยให้ผมไปอยู่
ครับ นี่ไงนี่ไง
จริงๆเนี่ยนะผมจะบอกไม่หนักหนาอะไรคนละหมื่นสองหมื่นเนี่ยก็ได้
ครับ
เออ
ไปละจริงๆ
โอ้โหคนละหมื่นนี้ได้ไปรอบโลกเลยนะเพราะว่าอยู่ที่นี่เต็มเลย
ใช่โอ้ เออ
ขอคนละพันก็พอ
ผมเชื่อว่าพี่ๆเขาอยากจะให้ไป
เออเฮ้ยพูดถึงเรื่องฟุตบอลแล้วอยากรู้ว่าพี่รุจได้เตะบอลไหมหรือว่า
ครับ
คือเตะบอลบ้างไหม
อันนี้เขาเรียกเตะบอลหน่อยครับ
เตะบอล
เออ
ก็จริงๆก็เคยเล่นก็คือเป็นคนที่เล่นกีฬาได้หลายประเภท
ครับ
หลายประเภท
ครับ
เล่นได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลนะครับ
ครับ
รวมไปถึงวอลเลย์บอลทุกอย่างได้หมด
ครับ
ยกเว้นอย่างเดียว
อะไรฮะ
ครับ
ไม่เก่งสักอย่างเลย
<laughs> เล่นเป็นทุกอย่าง
เล่นได้แต่ไม่เก่งสักอย่าง
แต่ว่าไม่
ใช่แต่คือเล่นได้
เออ
เดี๋ยวเล่นได้
ครับแต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องของดูบอลเนี่ยดูตลอดเพราะ
อ๋อ
ครับผม
ว่าเป็นคนที่ติดตามฟุตบอลมาตลอดตั้งแต่ตอน
นั้น
ครับ
พี่รุ้ก็ต้องชอบบาซ่าเหมือนกันป่ะเหมือนไหม
จริงๆนะเราก็ถือว่าเป็นสโมสรใหญ่ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งนะครับใน
เออ
ครับผม
สเปนแต่ถามว่าเชียร์หรือเปล่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ติดตามผลงานแล้วกันแต่ว่าถ้าเชียร์จริงๆเนี่ยเราเชียร์ยูเวนตุส
ครับผม โอ้โห
โอ้เป็นแฟนยูเวนตุสนะครับผมฮะ
ยูเว่เหรอฮะ ไม่ค่อยได้ยินนะไม่ค่อยจะมีจริงๆ
โอ้โหนั่นนะอะไรนะครับพูดใหม่สิ
เดี๋ยวไม่ใช่พี่รุ้เข้าใจผิดคือจะบอกว่าไม่ค่อยเห็น
ครับครับ
ศิลปินชอบทีมนี้สักเท่าไหร่
คือจริงๆต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเขาชอบของบอลฟุตบอลเนี่ยนะเขา
ครับ
ครับ
ก็จะดูตามเพื่อนไง
ใช่ใช่
อืม
พอเพื่อนชอบอะไรก็ชอบอย่างคนไทยเนี่ยจะชอบดูพรีเมียร์ลีก
ครับผม
ก็ดูแมนยูเชลซี
ครับ
ลิเวอร์พูลอะไรก็บ้างแต่ก็ชอบทุกคนนั่นแหละแต่ว่า
ครับ
เออ
เราเริ่มเป็นคนประหลาดนะ
ครับผม
ชอบอะไรแปลก
แต่ยูเว่ก็เก่งนะ
เออ เก่งเก่งเก่ง
ๆเก่งครับแต่ว่าคนไทยจะแบบ
เก่งนะ จะไม่ค่อยรู้จัก
ที่เชียร์จะน้อยโดยเฉพาะรุ่นแบบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยรู้จัก
เขาจะไปลีกอังกฤษกันเพราะผม
เออ
ใช่ครับ
ก็ชอบเมืองทองยูไนเต็ดอะไรแบบเนี้ยก็โอเค
เออเออโทษนะครับเมืองทองเนี่ยอยู่เมืองไทยครับผม
แต่โอเค แต่จริงๆผมว่าโอเคนะคือ
นะ
เออ
ผมว่าเรามีสโมสรที่ชอบเนี่ยที่เป็นต่างประเทศ
ครับผม
เราก็ควรจะชอบสโมสรที่อยู่ในเมืองไทยด้วย
อยู่ในเมืองไทย
ถูกต้อง
ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับน่ะเราก็เหมือนเราเวลาท่องเที่ยวอ่ะ
ด้วยใช่ ใช่ครับ
เราท่องเที่ยวต่างประเทศเราท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วย
ถูกต้องเราขายประเทศเรา
เออก็จริงก็จริง
ใช่
นะครับผมนะฮะอ่ะก็ถือว่า Head and Shoulder ก็จัดนะกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นมานะครับ
ใช่
แล้วก็จะมีนะแมตช์พิเศษระหว่างทีม
ครับ
ครับ
Head and Shoulder Dream Kick นะครับปะทะกับแมงปอรอขึ้น
ครับ เราได้ยินว่าจะมีพวกคุณไปเล่นด้วย
ซึ่ง
ผมเนี่ยเล่น
พิธีกรจะแบบพี่ภาคไปผมไม่ได้
พี่รถเมื่อวานผมไป
คนนี้แหละครับ
ไป
ใช่ใช่
จริงเหรอฮ
โอ้ยเป็นนายโกฮะ
เขาเรียกว่านายประตูครับพี่
เออ นายโก
นายโก
ไปบ้านผมคนหาดใหญ่เล็กนาย
เออ
ครับ
โก
อ๋อนายโก
นายโกนะฮะ
นายโก
นายโกเลยขอดูท่าเซฟหน่อยครับท่าเซฟหน่อย
เมื่อวานโค้ชสอนผมเป็น
ว่า
พ่อพี่เป๊กไปวันนั้น
พ่อพี่เป๊กสอนพี่ป๊อก
ครับผมพี่เป๊กเปรมนัสบอกว่าไงครับ
ให้ยืน
โอ้โห
อย่ายังพี่รุธ
โอ้โหอยาก
ให้ยืน
โอนเลย
ไม่คือบอกว่าแค่ท่ามันก็ดูดีแล้ว
นี่เอาฟุตบอลมาเลยให้พี่รุธเตะมาเอาฟุตบอลมา
เออ โอ้โห
ลูกหนึ่ง เดี๋ยวผมจะโชว์โกให้ดูในโก
อยาก
จริงหรือเปล่าครับ
จริงเมื่อวานก็สอนมาเอามาเลย เฮ้ยโยนมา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 
นี่ โอ้รับบอลยังเก่งอ่ะปะโถ
โทษครับ
นี่วิธีการ
เวทีลาวครับพี่
แล้วผมให้พี่รุธเตะ
อ่ะ พี่รุจเตะพี่ภาคเป็นโก
โค้ชเขาสอนผมอย่างงี้ให้ยืนอย่างงี้นี่
เออ
จะเบอร์แห่
เขาบอกว่า จริงคือ
พี่จะสังเกตเดี๋ยวพี่รุธพี่
ผมไม่ได้ห่วงไอ้พลาดเลยครับผมห่วงพี่ข้างหลังครับ
โอ้ห่วงแล้ว ไม่ต้องห่วงพี่ข้างหลังจะไม่โดน
ใช่
เอางี้เราต้องยิงเล่นทาง
ฮะเล่นทาง
เหรอ
นะครับมันจะเป็นซ้ายเป็นขวาคุณกระโดดรับแล้วกัน
ได้
เออ
เราจะดูความทุ่มเทของคุณ
เออ
นะครับว่าถ้าผมยิงเลี่ยนนี่คุณจะกระโดดรับหรือเปล่า
เออ
พี่รุธผมจะบอกให้ก่อนเบสิกเผื่อน้องๆอยากจะเป็นนายประตูเขาจะมีไอ้เฮ้ย
ว่า เบสิกคือ ยัง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เวลาเล่นนายประตูมันจะเหมือนกับต้อนไก่นิดหนึ่ง มันอย่างนี้
เออ
พี่รุธพร้อมไหม
ต้นไก่
เดี๋ยว เป็นอะไรที่นะ
โทษนะครับ
ประธานโทษ
อะไรนะฮะ
ขอข้างหน้าตรงนี้นิดหนึ่งครับช่วยโชว์ให้แฟนๆผมดูนิดหนึ่งนะครับ
ทำไมฮะ นี่นะฮะ ไม่เท่ไหม
เท่เท่ครับผม เดี๋ยวก่อนอ่ะ
คือจริงๆที่ต้องตั้งเข่าลงเนี่ยเพื่อป้องกันลอดขา
เออ
โอ้โหพี่
เรียกว่าลูกลอดดาร์ก
professional มาก
หลุด
professional ครับผม
นอกครับ
professional ครับผม
นะอ่ะลองเซฟดูนะครับเฮ้ยยอด
เดี๋ยว เฮ้ย
ยัง
อย่ามาหลอกผมอย่ามาหลอกผมอย่ามาหลอกผม
นะตื่นเต้น
เดี๋ยวก่อนก่อนจะยิงกันผมตอบพี่รุธครึ่งควบลูกครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีต่อด้วย
เฮ้ยแกต้องเล่นทาง
ไม่ได้ไม่ใช่
เอาละ
ฉันดิ
เด็กๆเยอะ
ไม่ใช่เหรอ
แกเล่นทางฉัน
เอาละ
เด็กๆเยอะคุณจะไปต่อเตออะไรยังไงเดี๋ยวเขาเอา
เอาไม่ได้เหรอไม่ได้
เดี๋ยว
ไปใช้
เด็กเขาอันตรายอ่ะทีมงานส่งโพยครับ
ครับ ครับผมเอาพลาดป๊อปจริง
ไม่ได้ โอ้โห โอ้โห ไม่น่าจะพี่รุธยิงดีจริงๆนะเนี่ยแบบ
ครับไม่ใช่ครับคือ
พี่แกล้งผมเหรอ รุ่นแกล้งผมเหรอ
ประธานโทษนะครับถ้าอย่างหงลงอย่างหมาเลยครับตะกี้
ไอ้ชอบ
เดี๋
ขออีกลูกขออีกลูกขออีกลูก
เดี๋ยว
ยวคุณจะรู้ว่าหงอย่างผม
อะไร
เหมือนหมาขนาดไหน
เดี๋ยวประธานโทษนะครับถ้าสนุกกันเดี๋ยวผมจะไปยืนดูจากด้านล่างครับเพราะผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่ผมขอนั่งด้วย
นะโอ้โห ปัก
โทษนะครับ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 
อะไรครับผม
ตรงนี้เขามีสามีแล้วนะครับ
อะไร
ฝั่งนี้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 
อะไร
ฝั่งนี้โสดอยู่นี่โสดอยู่
อ๋อ ฝั่งนี้โสดอยู่เหรอครับ
โสดอยู่โสดอยู่โสดอยู่
โอ้ไม่น่าเชื่อนะ
คือ ทำไมครับมันโสดแล้วมันเป็นไรครับ
ไม่น่าเชื่อว่าสวยขนาดนี้จะโสดได้ไง
อ๋อ ผมนึกว่าไม่น่าเชื่อว่าอายุขนาดนี้จะไม่มีแฟน